สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับนะก็วันนี้เล่น unplug นะครับนะปกติทำคลิปเจ้า Hispania ตัวนี้เนี่ยนะครับนะผมจะต่อ OTG ข้างหลังนี่นะครับนะเป็นเสียงกีตาร์เข้าไปในมือถือโดยตรงเลยแต่คลิปนี้เนี่ยนะครับนะเอามาแนะนำฟีเจอร์เผื่อจะลืมกันนะครับนะไม่ค่อยได้เอามาโชว์เพื่อนๆเยอะเท่าไหร่นะครับนะอ่ะตัวนี้คือ Hispania Folk นะครับนะซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตัว slim แบบนี้นะครับนะเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะหลายๆคนถามผมว่าเฮ้ยเวลามันไม่เสียบไฟฟ้ามีเสียงไหมมันมีนะครับนะมันก็ดังระดับหนึ่งเลยนะครับนะ คือถ้าคนเคยเล่นพวก Godin อะนะครับตัวนี้มันจะดังกว่า Godin นะครับนะ เนี่ยมันมีเสียงระดับหนึ่งเลยนะครับนะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น all solid นะราคาไม่ถึง 20,000 จริงๆมันขาดแค่100เดียวนะครับนะอ่ะไอ้ตัวนี้นะครับนะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าMartinez Hispania Folk นะครับนะเป็นสายเหล็กนะครับของ Martinez นะครับนะซึ่งตัวนี้มันจะต่างกับตัวที่เป็นไนลอนก็คือ scale range มันจะไม่เท่ากันนะครับ scale range ไม่เท่ากันแล้วก็ตัวคอมันจะไม่เท่ากันด้วยนะครับนะคือความยาวความเล็กมันจะไม่เท่ากันนะครับนะซึ่งตัวนี้เป็น all solid นะครับเป็นเมเปิลทั้งตัวเลยนะครับนะซึ่งไอ้ option ตัวพวกนี้นะครับนะเมื่อ เนี่ยคือเวลาท่านเพื่อนๆเสียบหูฟังเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเหมือนออกภาคไฟฟ้าเลยนะครับนะ คือมันทำอะไรได้บ้างนะครับนะมันก็จะมีReverb กับ Delay นะครับมีไมโครโฟนแล้วก็เป็น Piezo นะครับปรับกันนะครับนะซึ่งไอตัว OTG เนี่ยนะครับนะเวลาเพื่อนๆชอบอัดเพลงเนี่ยก็คือเสียบ OTG ตรงเนี้ยนะครับนะเข้ามือถือเลยมันจะได้เสียงกีตาร์เนี่ย นะครับ 100% เข้ามือถือเลยนะครับนะโดยไม่มีเสียง room อะไรทั้งนั้นเลยนะครับนะสองเนี่ยไอความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยนะครับนะคือสามารถนะครับนะเสียบนะครับนะเสียบตัวนี้นะครับนะคือถ้าเราเสียบ small talk อะนะครับหรือหูฟังที่มันมีตัวที่มันพูดได้เนี่ยที่ผมเคยทำหลายๆคลิปเนี่ยเสียบตรงหูฟังเนี่ยปุ๊บเนี่ย ท่านจะสามารถพูดนะครับนะพูดด้วย ร้องด้วยก็ได้นะครับนะแล้วก็อัดเสียงเข้าไปใน มือถือทีเดียวได้เลยนะครับนะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าชอบนะครับชอบเหมือนเรียนออนไลน์พวกนี้ง่ายมากนะครับนะเรียนออนไลน์เนี่ยปุ๊บเนี่ยท่านมีเสียบ OTG เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ตัวเดียวหรือแท็บเล็ตตัวเดียวปุ๊บเนี่ยนะครับนะท่านได้เสียงไมโครโฟนดีๆเสียงจากทางคุณครูมาชัดเจนนะครับนะแล้วเสียงทางเราเนี่ยโอ้โหแบบ complete แบบเหมือนต่อ interface ดีๆเลยนะครับนะซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพิกอัพที่มันสะดวกมากแล้วก็ตรงนี้มันก็จะสามารถ ปรับ piezo ได้ทุ้มกลางแหลงเอาไขควงมาปรับจะเป็นตัวเหมือนปรับตายเนาะนะครับนะปรับทุ้มกลางแหลงได้ไมโครโฟนก็ปรับย่านนะครับ high กับ low ได้นะครับนะ Martinez Hispania ครับตอนนี้มีหลายสีนะจะมีสี sunburst มีขาวเอ้ย sunburst แล้วก็มี black transparent นะขาวรู้สึกว่าสายเหล็กจะไม่มีนะจะมีแบบไอ้ตัวเนี้ยนะครับนะเป็นสี sunburst แล้วก็เป็นสีแบบมันจะออกเป็นแบบ แบบเทา Millennium หน่อยนะครับเขาเรียกว่าสี Black Transparent นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ All Solid นะย้ำนะครับ All Solid ไม้แท้ทั้งตัวนะครับ งบไม่ถึง 20,000 นะครับนะเพราะว่าขาดอีกแค่100เดียวนะครับนะอ่ะโอเคนะครับใครชอบก็มาลองที่ร้านนะครับมีทุกสาขาเลยนะครับนะ Martinez Hispania Folk นะครับนะถ้า Hispania เฉยๆจะเป็นไนลอนนะครับถ้าตัวเป็น Folk เนี่ยนะครับมันจะมีคำว่า Folk ด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะคือใครอยากจะแบบ อยากได้กีตาร์แบบ body บางๆนะเหมือน Silent กีตาร์ซ้อมโอ้โหในหูฟังสนุกสนุกแล้ววัน option เนี่ยสามารถนะผ่าน OTG แบบโหบอกเลยนะครับเนี่ยไปนั่งเล่นริมแม่น้ำเนี่ยอัดเสียงอย่างชัดนะไม่มีเสียงรบกวน อยากจะเล่นอยากจะร้องเพลงเนี่ยมีตัวแค่ small talk ตัวเดียวนี่จบเลยนะครับนะอ่ะลองฝากไว้แล้วกันนะครับนะคลิปรีวิวต่างๆทำไว้เยอะแล้วไปลองดูแล้วกันนะครับนะโอเคในคลิปนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ